นึงแต่ของคนในวงการบันเทิงเออล้อเล่นนะคะอ่ะถ้ายังไงเดี๋ยว
ไปดูดีกว่าเนาะ
ใช่เลยแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูว่ามีเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ
ทุกชีวิตที่โลดแล่น ทุกตัวละครที่ถ่ายทอดภาพฝัน ทุกอารมณ์ความรู้สึกที่ผู้ชมได้รับ ล้วนก่อเกิดความรักความผูกพันจากทีมผู้สร้างถึงนักแสดง จากนักแสดงถึงผู้ชม จากผู้ชมถึงสถานี ความบันเทิงครอบครัวเนื้อหาสาระและสติปัญญา หลอมรวมเข้าด้วยกัน เพื่อความรับผิดชอบต่อสังคม และสำนึกในการเป็นครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่เอื้ออาทรต่อกัน และนี่คือ ครอบครัวละคร ต่อจากนี้ ท่านจะได้พบกับผลงานแสนวิจิตร จากทุกชีวิตในครอบครัวนี้ เริ่มจากผลงานของห้าหนุ่ม ในโครงการสี่หกหนึ่ง Channel Three Superstar มาริโอ ปริน ปกรณ์ณเดชน์ภูภูมิ พร้อมนางเอกเลือดใหม่ของพวกเขาจากพเริงประนง ตะวันเดือนรอยมารเกมร้ายเกมรักและสามหนุ่มเนื้อทอง
ชีวิตฉันจากนี้ไป ฉันจะขออยู่กับคนที่ฉันรักเขา แล้วเขาก็รักฉัน
คุณน้ำฝน คุณไม่รู้หรอกว่าคนที่ผมรัก คุณไม่ได้รัก
บอกว่าไม่ฟังเขาก็อยากฟังให้ฉันง่าย
ผู้ล่าอาจจะกลายเป็นผู้ถูกล่าก็สักวัน
แล้วสงสารผู้ชายที่ต้องมาแต่งงานกับเธอจริง
ฉันจะอยู่ที่นี่ ในฐานะภรรยาของนายตามทะเบียนสมรส
คุณเป็นนางฟ้านะหรือว่าเป็นนางฟ้าที่ตกมาจากสวรรค์เหมือนเด็กแน่ๆเลย
ใจฉันได้ยินเสียงหัวใจของนางฟ้าไหม ใจฉันเป็นคนเดียวที่จะได้เป็นเจ้าของหัวใจของนางฟ้า
หนุ่มห้าวสาวโหดแกรนด์บลาสรัวๆไม่กลัวเจ็บไม่กลัวตาย หนุ่มนิ่งหญิงมั่น รักแท้ที่ต้องแลกด้วยการรอ หนุ่มสวิงหญิงแซ่บรักเล่นๆจนเป็นเรื่อง รักของคุณเป็นแบบไหน
และเตรียมพบกับสุดยอดนักแสดงนำและละครฟอร์มเยี่ยมจากครอบครัวละคร อาชิชาติเชอร์มานศิริต้าชิรนัทในพิมมาลา
อยากมีโชว์ไม่สาวใช่ไหม ไปกับผมตามลำพัง สองต่อสอง แม่ นี่เครื่องโรแมนติกเหรอ รักฉันเป็นอะไรตั้งแต่รักใครรู้คิดถึงอะไรกันไม่สนใจอะไร
นายต้องใช้ชีวิตอยู่ในร่างของนางสาวพิมมาลา จนกว่านายจะเรียนรู้การเกิดเป็นหญิงแท้จริงแสนลำบาก การเกิดขึ้นร่างของฉันจะทำได้ ไอ้ตายได้
พัชตะอารยาพรชิตาในเมียแต่ง
แม่ต้องการให้แกแต่งงานกับคนดีๆไม่ใช่เหยื่อตกปลา
ที่ยอมแต่งงานกับผู้ชายที่เพิ่งเคยเห็นหน้ากันรู้ไหมเหตุผลเดียวเพราะเรารวย
ผมก็ฝากไว้ก่อนให้คุณ
ขอบคุณค่ะ
ฉันจะทำให้เธอรู้ว่าระหว่างผู้หญิงที่คงไทยรักอย่างฉันกับผู้หญิงที่เป็นเมียแต่งที่คุณแม่เลือกอย่างเธอ คงไทยเขาจะเลือกใคร ฉันจะคอยดูค่ะ
ใหม่ก็จะเอาเก่าก็ไม่ทิ้งคิดว่าตัวเองเป็นอะไรได้ไง
ถ้าทำไม่ได้ฉันก็จะทำลายทุกอย่าง
มาทีหลังแต่ฉันก็ได้ชื่อว่าเป็นเมียแต่ฉันจะเรียก ให้เป็นเมีย
ณัฐวุฒิทักษะอ่อนสรวิทย์ณปภา ในรักประกาศสิทธิ์
งั้นเธอเริ่มงานวันนี้นะ แต่ไม่ใช่ตำแหน่งเลขา ฉันจะให้เธอเป็นผู้จัดการได้
ให้ฉันไม่ทำได้ แกออกไปจากบ้านฉันเลยนะเสียใจค่ะ ฉันไม่ลาออกด้วยเหตุผลไร้สาระแบบนี้หรอก พี่ภูชอบแบบนี้ใช่ไหมคะ
คุณเล็ก คุณเล็ก คุณเล็กไม่เคยรักใครนอกจากตัวคุณเอง
ชีวิตของเราเนี่ยก็แปลกนะ มันเหมือน นิทานของคนเขียนชีวิตเอาไว้ เธอเคยรักใครจริงๆหรือยัง อลิสลา